ทุกท่านครับ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่การลงทุนครบทุกรสชาติครับ หลาย ๆ ปัจจัยเข้ามากระทบยังไม่คลี่คลายก็มีปัจจัยใหม่เข้ามาแทรก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางหลายแห่งยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าภาวะเงินเฟ้อเริ่มชะลอลงมา แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ ในช่วงต้นปีก็มีธนาคารหลายแห่งล้มไป ก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกนั้นต่างตื่นตระหนกนะครับ ยังไม่นับความเสี่ยงที่หลายประเทศประกาศสงคราม ก็เป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่เดือดมากขึ้น แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะจบอย่างไรทำให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่การลงทุนยากมากๆสำหรับการลงทุนในทุกสินทรัพย์เลยทีเดียวครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยเข้ามามากมาย แต่หน้าที่ของพวกเราที่เป็นนักลงทุนก็ต้องมองหาโอกาสในการลงทุนครับ เพราะผมเชื่อนะครับว่ายังไงทุกปีก็จะมีข่าวร้ายแบบนี้เข้ามาเสมอ ไม่มีปีไหนที่ลงทุนแล้วจะเป็นขาขึ้นไปตลอด และผมก็เชื่อนะครับว่าทุกธุรกิจมีโอกาสเสมอ วันนี้ผมเลยชวนเพื่อนนั้นมาทำความรู้จักกับ WHART ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth ผู้นำกอง Trust ที่ใหญ่ที่สุดในไทย อีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนครับ ที่ให้ผลตอบแทนมั่นคงสม่ำเสมอในช่วงที่ตลาดนั้นมีความผันผวน ที่สำคัญคือ WHART กำลังอยู่ในช่วงของการเพิ่มทุนในปี 2566 เพื่อต่อยอดลงทุนเพิ่มเติม สร้างความมั่นคงที่มากขึ้น ส่วนจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรทำไมถึงเรียกว่าเป็นระดับ world class และจะมีส่วนช่วยสร้างการเติบโตและเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ถือหน่วยได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ กอง Trust WHART เป็นกอง Trust ที่ลงทุนในคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้าและโรงงานระดับ World Class ในทำเลยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ของประเทศครับ ปัจจุบัน WHART นั้นมีมูลค่าตามราคาตลาดมากกว่า 30,000 ล้านบาท มีมูลค่าทรัพย์สินรวมมากกว่า 50,000 ล้านบาท โดยพื้นที่ทรัพย์สินภายใต้การบริหารจัดการนั้นก็มากถึง 1.74 ล้านตารางเมตร ส่วนใหญ่เน้นประเภททรัพย์สินเป็นคลังสินค้าประมาณ 90% และโรงงานประมาณ 10%ครับ อัตราการเช่าเฉลี่ยประมาณ 90%และได้รับการจัดอันดับ A Stable จาก Tris Rating ทำให้กอง Trust WHART นั้นเป็นกอง Trust ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดครับ และทั้งหมดนี้ก็บ่งบอกถึงความใหญ่และความมั่นคงของกอง Trust WHART ได้เป็นอย่างดี นี่คงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ดึงดูดทำให้นักทุนสถาบันนั้นเข้ามาถือเป็นจำนวนมากครับ โดยมีสัดส่วนมากถึง 67% ของผู้ถือหน่วยทั้งหมด สะท้อนความมั่นใจความมั่นคงและเส้นทางการเติบโตที่ยั่งยืนของ WHART ก่อนที่จะไปดูจุดแข็งด้านอื่น ผมชวนเพื่อนนั้นมาทำความรู้จักภาพรวมโครงสร้างกันหน่อยนะครับ กอง Trust WHART นั้นจะระดมทุนจากนักลงทุนเพื่อนำเงินเข้าไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ โดยรูปแบบอาคารมีทั้ง General Warehouse และ Build to Suit หรือว่าคลังสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าเฉพาะรายตามความต้องการ และมีสัญญาระยะยาวด้วยครับ โดยผลตอบแทนที่ได้รับจากการบริหารจัดการปล่อยเช่าทรัพย์สินเหล่านี้ หลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆ จะนำไปจ่ายผลตอบแทนให้กับเราในฐานะที่เป็นผู้ถือหน่วย และปีถัดไปครับก็จะมีแนวโน้มที่จะระดมทุนเพิ่มเพื่อเข้าไปลงทุนสินทรัพย์ใหม่ๆ สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นเมื่อรายได้ของทรัพย์สินมาจากค่าเช่า ซึ่งก็เป็นการเช่าระยะยาวเป็นหลัก จึงมีความผันผวนในการทำธุรกิจที่น้อยกว่าธุรกิจประเภทอื่นๆครับ จุดที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของ WHART อย่างมาก คือโครงการต่างๆ ที่เข้าไปลงทุน ตั้งอยู่บนทำเลยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์และการขนส่งของประเทศไทยครับ เช่นทำเลถนนบางนาตราด อยุธยาสระบุรี และพื้นที่ EEC คือฉะเชิงเทราชลบุรี และระยอง และทำเลสมุทรสาคร เป็นต้นนะครับ ด้วยทำเลที่เป็นทำเลสำคัญ และก็มีdemand ที่สูงอยู่เสมอ ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้ WHART เอง มีอัตราการเช่าเฉลี่ยที่สูงมาโดยตลอด สะท้อนศักยภาพของทรัพย์สินที่เข้าไปลงทุนและความสามารถของผู้บริหารได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ผู้เช่าสินทรัพย์ของ WHART นั้นก็ยังมีความหลากหลายทั้งในมิติของสัญชาติของผู้เช่า และกระจายความเสี่ยงในมิติของประเภทของธุรกิจ ซึ่งโดยมากก็อยู่ในกลุ่มธุรกิจที่มั่นคงสูง และถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูงอย่างในปัจจุบันทำให้กองทรัสต์ WHART นั้นมีภาพรวมการกระจายความเสี่ยงได้อย่างสมดุลครับ ประกอบกับผู้เช่าทรัพย์สินชั้นนำระดับโลก และก็เป็นยักษ์ใหญ่ของไทยระดับ big name ที่คนไทยเองก็รู้จักเป็นอย่างดีครับทำให้มีความมั่นคงระยะยาว ลงทุนระยะยาวได้อย่างสบายใจนั่นเองครับ ล่าสุดกอง Trust WHART เตรียมออกและเสนอขายหน่วย Trust ใหม่สำหรับการเพิ่มทุนในปี 2566 เพื่อลงทุนในทรัพย์สินเพิ่มเติมในปี 2566 สำหรับครั้งนี้ครับเป็นการเข้าไปลงทุนใน 3 โครงการ โดยเป็นโครงการคลังสินค้าและโรงงานประเภท Build to Suit และ General Warehouse ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์สินคุณภาพสูง แล้วก็มี standard ระดับ World Class เลยนะครับโครงการแรกคือโครงการ WHA Mega Logistics Center เทพารักษ์กม ที่ 21 ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นคลังสินค้าแบบ Build to Suit และ General Warehouse ด้วยพื้นที่เช่าอาคารกว่า 90,000 ตารางเมตร โครงการที่ 2 ครับ คือโครงการ WHA Mega Logistics Center แหลมฉบังโปรเจกต์ 1 ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เป็นคลังสินค้าแบบ General Warehouse ด้วยพื้นที่เช่าอาคารกว่า 24,000 ตารางเมตร โครงการที่ 3 ครับ คือโครงการ WHA Mega Logistics Center บางนาตราดกม 23 โปรเจกต์ 3 ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นคลังสินค้าและโรงงานแบบ General Warehouse ด้วยพื้นที่เช่าอาคารกว่า 27,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ โดยผู้เช่าหลักปัจจุบันก็เป็น big name ของแต่ละอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสในการเติบโต และโอกาสที่ผู้ลงทุนอย่างพวกเรานั้นจะได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ครับก็ยังมีหนึ่งในอาคารคลังสินค้าที่ได้เข้าลงทุนในปีนี้ เป็นอาคารที่ถูกออกแบบและก็ก่อสร้างขึ้นมา ตามมาตรฐานอาคารสีเขียวของ LEED Gold ซึ่งมุ่งเน้นการคัดสรรวัสดุและการใช้นวัตกรรมการออกแบบที่อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และก็ยังเป็นอาคารที่มีการติดตั้งแผงผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นการช่วยให้ผู้เช่าประหยัดพลังงาน และก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับซึ่งตรงกับนโยบายในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนของกองทรัสต์ด้วยเช่นเดียวกัน พอฟังมาถึงตรงนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ากอง Trust WHART นั้นมีความน่าสนใจหลายด้าน ผมชวนเพื่อนๆนั้นมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันหน่อยครับ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือว่า WHART ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ นับตั้งแต่การก่อตั้งกอง Trust เป็นต้นมาครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนระยะยาวและได้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ ผมชวนเพื่อนนั้นมาวิเคราะห์จุดเด่นกันหน่อยครับ ภายหลังการเข้าลงทุนในครั้งนี้กอง Trust WHART ก็จะมีพื้นที่ให้เช่ากว่า 1.89 ล้านตารางเมตร โดยที่ 53% เป็นรูปแบบของ Build to Suit ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละราย โดยที่ลูกค้าก็มีส่วนร่วมในการออกแบบในช่วงการก่อสร้าง จนถึงกระบวนการส่งมอบ เพื่อให้ลูกค้านั้นได้อาคารที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด ข้อดีคือลูกค้าจะได้อาคารที่ตรงตามความต้องการในด้าน Operation ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน และกอง Trust เองก็จะได้รับสัญญาเช่าในระยะยาวทำให้มีรายได้มั่นคงกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ เหตุผลอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้กอง Trust WHART นั้นมีความโดดเด่น และก็สร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ คือโครงการต่างๆที่เข้าไปลงทุนนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศครับ เช่นโซนบางนา ก็เชื่อมต่อเข้ากรุงเทพ แล้วก็ไปที่นิคมอุตสาหกรรมได้สะดวก และก็เชื่อมต่อทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ท่าเรือกรุงเทพ ถนนสายหลักแล้วก็เชื่อมต่อไปพื้นที่อื่นๆในประเทศ ส่วนถ้าเป็นโซนสระบุรี พระนครศรีอยุธยา ก็จะเป็นจุดกระจายสินค้าไปยังภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถรองรับผู้เช่าได้หลากหลายมากเลยนะครับและโซน EEC ก็เป็นฐานในการผลิตของผู้ผลิตอย่างมาก และยังสามารถเข้าถึงท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งทำเลเหล่านี้เหมาะมากสำหรับการขนส่งและการกระจายสินค้าไปทุกภูมิภาคทุกพื้นที่ของประเทศทำให้ทำเลเหล่านี้ก็มีความต้องการในการใช้คลังสินค้าและโรงงานอยู่เสมอ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมกอง Trust นี้จึงมีอัตราการเช่าเฉลี่ยอยู่ในระดับที่สูงมาโดยตลอด ก็เป็นจุดแข็งข้อถัดไปด้วยครับ ด้วยการที่ทรัพย์สินของ WHART นั้นอยู่ในทำเลที่เป็นจุดเชื่อมต่อหลักของการขนส่ง และก็มี demand ความต้องการในระดับที่สูงเสมอ ซึ่งด้วยปัจจัยเหล่านี้แหละครับทำให้ทรัพย์สินของกอง WHART นั้นมีผลการดำเนินงานและอัตราการเช่าเฉลี่ยที่สูงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารจัดการของกองทรัสต์จะเพิ่มขึ้นจากวันแรกที่จัดตั้งกองทรัสต์มากกว่า 10 เท่าทำให้นักลงทุนอย่างพวกเราก็สบายใจ มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงสม่ำเสมอ และเติบโตไปพร้อมกับ WHART นะครับ กลุ่มผู้เช่าของกองทรัสต์อยู่ในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมครับ Third Party Logistics E-commerce FMCG หรือว่าสินค้าที่คนทั่วไปต้องใช้ในชีวิตประจำวัน และบริษัทที่ให้บริการขนส่ง ข้อสังเกตคือล้วนแล้วแต่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความมั่นคงในทุกสภาวะการ และก็มีศักยภาพในการเติบโตครับดังนั้นการที่ผู้เช่าอยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้ แล้วก็มีความหลากหลายแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้ธุรกิจนั้นมีผลการดำเนินงานที่เติบโต ไปพร้อมๆกับสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีควบคู่กันไปด้วยนะครับ WHART นั้นเป็นกองทรัสต์ประเภทอุตสาหกรรม รายได้ของกองทรัสต์ก็จะมาในรูปแบบของเงินค่าเช่าตามสัญญาที่ได้รับจากลูกค้า ซึ่งโดยมากก็จะมีระยะเวลาตั้งแต่ 3 ปีไปจนถึงมากกว่า 10 ปีทำให้กองทรัสต์เองจะได้รับรายได้ตามสัญญาเช่าตลอดถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปครับ ซึ่งการที่ WHART มีความมั่นคงทางรายได้จากค่าเช่า ก็จะทำให้สามารถจ่ายผลตอบแทนแก่ผู้ถือหน่วยได้อย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดจากช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมากองทรัสต์เองก็ไม่ได้รับผลกระทบมากมายนะครับและยังสามารถจ่ายเงินปันผลได้ในระดับที่ไม่น้อยไปกว่าเดิม นั่นก็เท่ากับว่า WHART นั้นจะช่วยลดความเสี่ยงในภาวะที่ตลาดนั้นมีความผันผวนได้เป็นอย่างดีครับ และยังจะได้ passive income จากเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ และสำหรับภายหลังการลงทุนเพิ่มเติมรอบนี้ ก็จะมีประมาณการอัตราเงินปันผลที่สูงถึง 79 สตางค์ต่อหน่วยครับ นอกจากนี้ทาง WHART เองก็ยังมีศักยภาพในการเพิ่มผลตอบแทนจาก 1. ความสามารถในการปรับเพิ่มรายได้ค่าเช่าตามสัญญาครับทำให้มีโอกาสเติบโตมากขึ้นในอนาคต ส่วนที่2ครับในช่วงที่ผ่านมาสินทรัพย์ในกองทรัสต์เองก็มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีการขยายขนาดของกองทรัสต์จากการลงทุนเพิ่มเติมในทุกปีนับตั้งแต่ก่อตั้งกองทรัสต์ทำให้กองทรัสต์เองก็มีความมั่นคงทางรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทำให้เป็นโอกาสได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งการที่ขนาดของกองทรัสต์ที่ใหญ่ขึ้น มีทรัพย์สินและกลุ่มผู้เช่าที่หลากหลายขึ้น ก็จะหมายถึงการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนที่ดีขึ้นในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่นี้ครับการเพิ่มทุนแบบนี้ยังมีข้อดีคือสามารถรับรู้รายได้และกระแสเงินสดได้ทันทีเลย เพราะเข้าลงทุนเฉพาะโครงการที่มีผู้เช่าอยู่แล้ว ซึ่งจะช่วยทำให้ WHART นั้นก็มีกระแสเงินสดที่มั่นคงมากขึ้น เพิ่มความมั่นคงในระยะยาว และยังไม่นับด้วยนะครับว่าถ้าขนาดของกองใหญ่มากขึ้น ก็จะมีสภาพคล่องสูงขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์กับนักทุนรายย่อยอย่างพวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับและเมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจขาลง ผลกระทบก็จะถูกกระจายตัวไปด้วย เห็นได้ชัดในช่วงที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ แล้วสำหรับท่านที่สนใจตอนนี้ WHART กำลังจะเปิดให้จองซื้อหน่วยเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ช่วงระยะเวลาการเสนอขายและช่องทางการจองนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ แต่ทุกการลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงผู้ลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ และชวนมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมในหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe กันนะครับ ตอนนี้เรามี TikTok ก็ฝากไป Follow กันด้วยครับ นี่คือ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ